ได้นะมันช้อน ทำไมน้องไม่ให้หนูกินข้าวอ่ะ
นิชาแบ่งพี่นชากินหน่อย
ทำไมน้องไม่แบ่งหนูกินอ่ะ
แบ่งพี่นชากินด้วย น้องมันก็ไม่กินหรอกมันอยากเล่นเฉย
แต่หนูอยากกิน แม่ครับแต่หนูอยากกินอ่ะ
นิชาให้พี่ด้วย ก็นิชาเป็นคนแย่งพี่มานิชาเอาคืนพี่เลย เดี๋ยวแม่จัดการนิชาให้ นิชานี่พูดไม่รู้เรื่อง